สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันสุภาพัฒน์อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษบาเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือขนานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาพัฒน์อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก สาม หก สาม
สำหรับสารธรรมเรื่องเห็นพุทธเห็นธรรม ในพุทธสถานในวันนี้ขอนำเสนอเรื่องเมืองราชคฤห์นะคะ คำว่าราชคฤห์หรือราชคหะ หมายถึงบ้านหรือพระราชวังของพระราชา ปัจจุบันชาวอินเดียจะเรียกว่าราชคีนะคะ เป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดในสมัยพุทธกาลเลยค่ะ โดยมีพระราชาปกครองในสมัยนั้นก็คือพระเจ้าพิมพิสาร นครราชคฤห์มีฐานะเป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธ ในยุคพุทธกาลยังได้รวมอาณาจักรแคว้นกาสี โดยมีเมืองพาราณสีและอาณาจักรเมืองอังคะ มีเมืองหลวงชื่อว่าเมืองจำปาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรมคธด้วย แคว้นนี้จึงมีความยิ่งใหญ่ในสมัยพุทธกาล มีอำนาจทางการทหารที่เข้มแข็ง ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าขายในสมัยโบราณ กองคาราวานเกวียนที่เดินทางมาจากตักกศิลา ทางด้านตะวันตกของอินเดีย มักมุ่งมาค้าขายที่เมืองนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แต่มาในปลายสมัยพุทธกาลประมาณ แปด ปีก่อนพุทธปรินิพพาน พระเจ้าพิมพิสารได้ถูกพระราชโอรสคือพระเจ้าอาชาติศัตรูแย่งราชสมบัติด้วยการจับขังจนสิ้นพระชนชีพ แล้วพระเจ้าอาชาติศัตรูได้ครองราชสมบัติสืบแทนต่อมา พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเลือกเมืองนี้เช่นกัน เป็นที่รองรับอมตะธรรมของพระองค์ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง โดยมีพระเจ้าพิมพิสารและพ่อค้าประชาชนชาวเมืองสนับสนุนเป็นอย่างดี บางครั้งเมืองนี้ถูกเรียกว่า คิริพชนคร เพราะว่ามีภูเขาห้อมล้อมประดุจรอบล้อมพระนคร และเรียกว่าเบญจคีรีนคร เพราะว่ามีภูเขาห้าลูกล้อมรอบเมือง ก็คือ ภูเขาปัทวะ ภูเขาคิชกูฏ ภูเขาเวภาระ ภูเขาอิสิคิลิ และภูเขาเวปุระนะคะ พระพุทธศาสนาได้มาตั้งมั่นที่เมืองนี้อย่างมั่นคง หลังจากที่พระเจ้าพิมพิสารได้กลายมาเป็นพุทธสาวกแล้ว ดังนั้นเมืองนี้จึงมีอารามเกิดขึ้นถึง สิบแปด แห่งรายรอบพระนคร ซึ่งทั้งหมดก็ล้วนมีพระสงฆ์อยู่ประจำพรรษามากมายนะคะ นครราชคฤห์นอกจากจะเป็นจุดศูนย์กลางของอำนาจแล้ว สิ่งหนึ่งที่ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันก็คือ เป็นเมืองที่มีเจ้าลัทธิคณาจารย์มากมาย สั่งสอนประกาศธรรม ตามแนวของตนเองที่นี่นะคะ โดยเฉพาะในสมัยก่อนเนี่ย การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เจ้าลัทธิที่สำคัญก็คือ หนึ่ง อาลาลดาบส กาลามโคต สอง อุทกดาบส รามบุตร ผู้เคยเป็นอาจารย์ของพระพุทธองค์ก่อนการตรัสรู้นะคะ นอกจากนั้นยังมีสำนักครูทั้งหกก็คือ หนึ่ง ปุรณกัสสปะ สอง มัคคลิโคสาละ สาม อชิตะเกสกัมพละ สี่ ปทุกะกัจจายนะ ห้า สัญชัยเวลัฏฐบุตร หก นิครนนาถบุตรนะคะ หรือศาสดามหาวีระ ถึงแม้ว่าเมืองนี้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมีพุทธสาวกตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงบุคคลธรรมดาก็ตาม แต่เมืองนี้ก็ยังเป็นเมืองที่ศาสนาอื่นเคยยิ่งใหญ่เช่นกันนะคะ ก็คือศาสนาพราหมณ์ ฮินดูนั่นเองนะคะ แคว้นมคธเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของแคว้นอังคะ อาณาเขตทางทิศตะวันออกจะติดกับแคว้นอังคะ ทิศเหนือจะติดกับแคว้นวัชชี ส่วนทิศตะวันตกติดกับแคว้นกาสี เมืองหลวงของแคว้นมคธสมัยนั้นก็คือราชคฤห์ เมืองราชคฤห์ปัจจุบันมีฐานะเป็นตำบลอยู่ในเขตอำเภอนาลันทาของรัฐพิหารนะคะ จะห่างจากพิหารชาริฟ ซึ่งเป็นที่ตั้งที่ทำการนครนาลันทา โดยทางรถยนต์ ยี่สิบหก กิโลเมตร และทางรถไฟ ยี่สิบห้า กิโลเมตร และห่างจากปัตตนะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นพิหารในปัจจุบัน โดยทางรถยนต์ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร และทางรถไฟ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือห่างจากเมืองคยา ซึ่งเป็นชุมทางรถไฟใหญ่ และเป็นเมืองสำคัญของรัฐพิหาร โดยทางรถยนต์ หกสิบเจ็ด กิโลเมตร ถ้าเทียบกับอาณาเขตในปัจจุบันนะคะ แคว้นมคธสมัยพุทธกาลได้แก่เขตของรัฐพิหารตอนใต้ คือบริเวณจังหวัดปัตตนะ คยา นาลันทา นวดา อรังคบาทนะคะ กับส่วนทางเหนือของอำเภอฮาซาริบัน อาณาเขตดังกล่าวนี้นะคะ เดิมก็แบ่งออกเป็นเขตอำเภอเพียงสามอำเภอเท่านั้น ก็คือปัตตนะ คยา และฮาซาริบัม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ ทางการก็ได้จัดส่วนการปกครองใหม่ แล้วก็ได้แยกที่ตั้งขึ้นใหม่ว่าอำเภอนาลันทา กับได้แยกเขตอำเภอคยาเดิมออกเป็นสามจังหวัดนะคะ โดยมีนวาดาและอรังคบาทเป็นชื่อของสองอำเภอที่ตั้งขึ้นใหม่ ราชคฤห์ปัจจุบันนี้ขึ้นอยู่กับรัฐพิหาร มีเมืองปัตตนะเป็นเมืองหลวง ราชคฤห์จึงมาขึ้นอยู่กับอำเภอนาลันทา สถานที่สำคัญสำคัญที่ปรากฏชัดให้เห็นอยู่ในปัจจุบันรอบๆกรุงราชคฤห์มีดังนี้คือ หนึ่ง กำแพงเมืองโบราณ ก่อนที่จะเข้าถึงตัวเมืองด้านในจะมีภูเขาขนาดใหญ่สองลูกขนาบสองฝั่งเลยนะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ เมื่อมาจากทางพุทธคยา ก็คือภูเขาที่ชื่อว่าอิสิคิลิ เป็นภูเขาหินปูนที่มีต้นไม้น้อย ส่วนภูเขาทางด้านขวา คือภูเขาปันทวะหรืออุทัยนะคะ แต่คนอินเดียปัจจุบันเรียกว่าภูเขาชหัตตถา เมื่อเข้าไปใกล้ๆนะคะ จะเห็นสภาพของกำแพงโบราณยาวเหยียดไปตามเทือกเขาทั้งสอง ขนานไปกับกำแพงกว้าง สามเมตรครึ่ง ซึ่งทำจากหินภูเขาขนาดใหญ่ นำมาเรียงกันเป็นชั้น แล้วก็เชื่อมปูนแบบโบราณ บางช่วงมีกำแพงหักพังลงมา ความสูงบางช่วงถึง สอง เมตร แต่บางช่วงก็ราว หนึ่ง เมตรนะคะ เชื่อกันว่าสร้างขึ้นมาในสมัยของพระเจ้าพิมพิสาร ตอนที่ขึ้นปกครอง เพื่อป้องกันการโจมตีจากศัตรูของเมืองต่างๆนะคะ เมืองที่เคยส่งกองทัพมาโจมตีราชคฤห์ก็คือเมืองเวสาลี หรือที่เรียกอีกอย่างว่าไผ่สาลีนะคะ แต่ภายหลังพระเจ้าอชาตศัตรูส่งกองทัพไปยึดเมืองเวสาลีมาไว้ในอำนาจสำเร็จ กำแพงเหล่านี้ยังพบอีกหลายเทือกเขาที่รายรอบเมือง อย่างที่สองนะคะ เจดีย์ที่พบมหาบุรุษ เมื่อผ่านกำแพงเมืองเข้ามาด้านใน จะพบเจดีย์อีกองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นเจดีย์ที่บ่งบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่พบกันระหว่างพระเจ้าพิมพิสารกับมหาบุรุษก่อนตรัสรู้ ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ขึ้น และต่อเติมกันมาหลายยุคหลายสมัย จนถูกทิ้งร้างในเวลาต่อมา สภาพปัจจุบันของสถูปองค์นี้ กรมโบราณคดีเพิ่งมีการขุดค้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นเพียงเนินดินสูงธรรมดา เจดีย์องค์นี้เมื่อได้รับการบูรณะแล้ว มีความกว้างราว สิบห้า เมตร สูงประมาณ สาม เมตร กรมโบราณคดีได้ทำรั้วเหล็กกั้นบริเวณเอาไว้ แต่บางส่วนก็พังลงมา เพราะถูกชาวบ้านทุบทำลายนะคะ อย่างที่สาม รอยเกวียนโบราณนะคะ ถัดจากเจดีย์ที่พบมหาบุรุษไปประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ผ่านประตูทางด้านทิศใต้ของเมือง ก็จะเป็นร่องรอยเกวียนที่สัญจรไปมา หรือการค้าขายในอดีตของเมืองราชคฤห์ที่กัดกร่อนหินดาดลึกเป็นร่องประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ ปัจจุบันรัฐบาลอินเดียโดยกรมโบราณคดี ก็ได้ทำรั้วกั้นคอนกรีตเอาไว้โบกด้วยหินภูเขาอย่างดีล้อมรอบ เพื่อเป็นการรักษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นนี้ไว้ให้นานที่สุด สี่ ชีวกัมพวันนะคะ เมื่อผ่านซุ้มประตูใหญ่ที่เรียกว่าสันติทวารหรือประตูสันติภาพแล้วนะคะ ก็เลี้ยวขวาไปไม่ไกล จะเห็นซากโบราณสถานอยู่สองฟากฝั่งของถนน ซึ่งเรียกว่าชีวกัมพวัน หมายถึงสวนมะม่วงของหมอชีวก หมอชีวกเป็นหมอประจำตัวของพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะ ซึ่งก็ได้ถวายการรักษาให้แก่พระองค์ถึงสองครั้งนะคะ ทีนี้ประวัติความเป็นมาของชีวกัมพวันมีอยู่ว่า เป็นสวนป่ามะม่วงที่หมอชีวกโกมารภัจอุทิศถวายเป็นสังฆาราม แด่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ ปัจจุบันนี้จะเหลือเป็นซากโบราณสถานให้เห็น เป็นซากหินเรียงรายกันอยู่ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงประชวร ห่อพระโลหิต จากการที่สะเก็ดหินมากระแทกถูกพระบาท เพราะว่าพระเทวทัตกลิ้งหินลงมา หมายจะปรงพระชนพระพุทธเจ้านะคะ พระภิกษุสงฆ์ได้พาพระพุทธองค์มาที่แห่งนี้ค่ะ ชีวกัมพวัน และหมอชีวกก็เป็นผู้ถวายการรักษา โดยการผ่าตัดเอาสะเก็ดหินออก ชีวกัมพวันจึงถูกเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลสงฆ์แห่งแรกในพระพุทธศาสนา ที่นี่พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงพระสูตรสำคัญคือ สามัญญผลสูตร และชีวกัมพวันสูตรนะคะ ที่หนึ่ง แล้วก็สูตรที่สองด้วย หลังจากหมอชีวกได้ฟังธรรมจากพระศาสดาแล้ว ก็ได้เป็นพระโสดาบัน มีความศรัทธาต่อพระองค์ ก็จึงได้มอบสวนมะม่วงของตนเอง ถวายเป็นพระอารามในพุทธศาสนา แล้วก็ยังเป็นโรงพยาบาลสงฆ์อีกด้วย ปัจจุบันนี้นะคะ สภาพของชีวกัมพวันเป็นแค่กำแพงที่ทำจากหินที่ยกสูงจากพื้นดินราวๆหนึ่งฟุตครึ่ง ความกว้างหนึ่งร้อยเมตร กรมโบราณคดีได้ล้อมรั้วลวดหนามไว้ เพื่อกันพื้นที่ด้านนอก มีป้ายปักไว้เขียนเป็นภาษาอังกฤษและฮินดีว่า จีวาแกมบาวานะนะคะ อย่างที่ห้า มัทกุจิ เมื่อเดินขึ้นสู่เขาคิชกูฏจะเห็นโบราณสถานเล็กๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยอิฐผสานด้วยปูน ที่นี่เรียกว่ามัทกุจิ หรือมัทกุจิมฤคทายวัน แปลว่าที่นวดหรือที่ถูกท้องนะคะ เป็นสถานที่พระนางโกศลเทวี หรือพระนางเวเทหิ พระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร ทรงพระครรภ์แล้วเกิดอาการแพ้ท้อง อยากกินเลือดในพระสอของพระเจ้าพิมพิสาร หลังจากนำเรื่องนี้ไปให้โหราจารย์พยากรณ์แล้ว โหรได้ทำนายว่าเด็กที่เกิดขึ้นมานี้จะทำปิตุฆาต คือจะปลงพระชนพระบิดา ด้วยเหตุนี้พระนางโกศลเทวีจึงคิดที่จะทำลายเด็กที่อยู่ในครรภ์โดยการเอาหินมาถูที่ท้อง ณ เชิงเขาคิชกูฏ แต่ก็ไม่สำเร็จตามพระประสงค์ สถานที่หกคือถ้ำพระโมคคัลลานะ พอขึ้นเดินสู่เขาคิชกูฏเกือบจะถึงยอดเขาจะเห็นถ้ำเล็กๆอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปนั่งได้ ในถ้ำนั้นประมาณ ห้าถึงสิบ คน ถ้ำนี้เรียกว่าถ้ำของพระโมคคัลลานะ นะคะ ซึ่งเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้มากด้วยฤทธิ์ ผนังของถ้ำสูงไม่มาก ภายในไม่มีสิ่งใดปรากฏอยู่นะคะ สถานที่เจ็ด ถ้ำสุกลขาตานะคะ เมื่อผ่านถ้ำของพระโมคคัลลานะมาแล้ว ขึ้นสู่ยอดเขาไปอีกนิดนึง ก็จะเห็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าถ้ำสุกลขาตา แปลว่าถ้ำคางหมูนะคะ เป็นสถานที่พระสารีบุตรพระอัครสาวกเบื้องขวาที่มากไปด้วยปัญญา ได้บรรลุพระอรหันต์หลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้ว สิบห้า วัน สภาพของถ้ำปัจจุบันมีซอกขนาดพอดีสามารถเข้าไปนั่งได้ประมาณ สิบ คนค่ะ สถานที่แปดคือพระคันธกุฎีนะคะ เมื่อขึ้นมาบนยอดเขาก็จะเห็นโบราณสถานสำคัญอีกแห่งก็คือกุฏิของพระพุทธเจ้านะคะ ขนาดกุฏิไม่ใหญ่โตมากนัก ด้านขวามือก่อนจะถึงกุฏิของพระพุทธเจ้า ก็จะมีกุฏิของพระอานนท์อยู่ข้างๆ สภาพปัจจุบันของพระคันธกุฎีได้รับการดูแลอย่างดี ทางกรมโบราณคดีก็ได้ก่อฐานของกุฏิให้สูงขึ้นเพิ่มเติมด้วยอิฐนะคะ สถานที่เจ็ดคือวิศวสานติสถูปนะคะ เป็นสถูปสีขาวขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า ก่อสร้างโดยพระเถระชาวญี่ปุ่น นามว่านิชิตัตสุฟูจิอิ หรือฟูจิอิคุรุจี แห่งนิกายนิชิเรนของญี่ปุ่นนะคะ นิกายนี้ก็ศรัทธาในพระสูตรหนึ่งเรียกว่า สัทธัมมปุณฑริกสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ตรัสที่นี่ เพื่อเป็นการบูชาที่พระศาสดาแสดงสัทธัมมปุณฑริกสูตร ท่านฟูจิอิจึงได้สร้างมหาสถูปขึ้น ใช้งบประมาณ สามสิบสี่ ล้านรูปี องค์สถูปจะสูง สามสิบหก เมตร อย่างที่สิบนะคะ ก็คือมณิยานะคะ เชื่อกันว่าเป็นซากสถูปโบราณที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุมาจากทุกแห่งนะคะ มาประดิษฐานไว้ ซึ่งการขุดค้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ โดยท่านเซอร์คันนิงแฮม ผู้อำนวยการกรมโบราณคดีของอินเดียคนแรกนะคะ ได้มาขุดค้นที่นี่ ก็ได้พบชิ้นส่วนพระพุทธรูปที่ทำจากดินเผาหลายองค์ ท่านเลยสันนิษฐานว่าที่นี่น่าจะเป็นสถูปโบราณที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งก็สอดคล้องกับหลักฐานของฝ่ายพุทธนะคะ สถูปแห่งนี้เป็นจุดที่สามศาสนาก็คือพุทธ อินฮินดู แล้วก็เชน ได้เข้ามาต่อเติมครอบครองนะคะ จึงปรากฏว่ามีรูปปั้นของทั้งสามศาสนาแตกหักกองทับซ้อนอยู่เป็นจำนวนมาก สภาพปัจจุบันกรมโบราณคดีได้บูรณะใหม่หมด ปลูกหญ้าทำสวนหย่อมอย่างดี แล้วก็ทำรั้วรอบทั้งหมดอย่างแข็งแรงเพื่อป้องกันวัวควายของชาวบ้าน สถานที่ สิบเอ็ด คือถ้ำมหาสมบัติ ถ้ำนี้เรียกตามความเชื่อถือของชาวพุทธที่ได้เรียกถ้ำแห่งนี้สืบต่อๆกันมา แต่ทางกรมโบราณคดีของอินเดียกล่าวว่า สถานที่ตรงนี้มีชื่อว่าโสนพันธทา แปลว่าสถานที่เก็บสัมภาระสิ่งของ ถูกขุดเจาะราวพุทธศักราช แปดร้อย ถ้ำแห่งนี้มีสองห้อง เป็นที่เก็บรักษาสมบัติที่มีค่าของท้องพระคลังหลวง แต่หลักฐานโบราณคดีของอินเดียกล่าวว่า ที่นี่ได้รับการขุดเจาะเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของศาสนาเชนนะคะ เนื่องจากว่าด้านในนี้ก็จะมีภาพแกะสลักเป็นภาพมหาวีระอยู่ฝาผนังด้านข้าง มีลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูป แต่ละห้องมีความกว้างราว สาม เมตร ยาว เจ็ด เมตร ลักษณะการเจาะทำได้ค่อนข้างดีค่ะ ถ้ำหนึ่งค่อนข้างสมบูรณ์ หลังคาไม่ยุบลงมา แต่อีกถ้ำทางด้านตะวันออก หลังคาของถ้ำยุบลงมา จึงเหมือนกับว่า เอ่อ เปิดโล่ง อาจจะเป็นเพราะคุณภาพของหินไม่ดี ด้านในท่านเซอร์คันนิแฮมก็ได้พบรูปปั้นพระวิษณุนะคะ กำลังขี่ครุฑเป็นพาหนะ ซึ่งปัจจุบันก็ได้นำไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์นาลันทา ที่ฝาผนังถ้ำมีรูปแกะสลักของตีรถังกรของศาสนาเชนหกภาพค่ะ สิบสอง คุกขังพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอชาตศัตรูเมื่อยึดบัลลังก์จากพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระบิดาแล้ว ก็จับพระองค์มาขังไว้ที่นี้ เพราะเชื่อคำยุยงของพระเทวทัต เมื่อมาอยู่ในคุกแห่งนี้ พระนางโกศลเทวีพยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาชีวิตของพระเจ้าพิมพิสาร โดยการแอบนำอาหารไปให้หลายครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าพระนางจะถูกทหารเฝ้าประตูจับได้ก็ตาม พระนางก็เปลี่ยนวิธีการใหม่ๆอยู่เสมอ จนกระทั่งพระนางถูกห้ามไม่ให้เข้าไปเยี่ยมพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ได้ทรงสวรรคตแต่อย่างไร เนื่องจากพระองค์ทรงจงกรมเจริญสติจนเกิดความอิ่มเอิบใจไม่ได้รับความทรมานแต่ประการใด ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารถูกทหารช่างกลบกเอามีดโกนกรีดที่พระบาท จนพระองค์ไม่สามารถเดินจงกรมเจริญสติได้ ก็สวรรคตด้วยอาการอันสงบในกาลต่อมา สภาพปัจจุบันกรมโบราณคดีได้ปักป้ายไว้ว่าคุกพระเจ้าพิมพิสาร ทั้งภาษาฮินดีและอังกฤษนะคะ ลักษณะก็เป็นกำแพงสูงเกือบหนึ่งเมตร หนาสองเมตร ยาวหกสิบเมตร กำแพงก่อด้วยหินภูเขาที่หาได้จากบริเวณนั้น มุมขวาทางทิศใต้ของคุกมีหลุมการขุดค้น ซึ่งพบสิ่งของหลายชิ้น เช่น ชิ้นส่วนของไหแตกนะคะ แล้วก็ยังมีภาชนะต่างๆ นอกจากนั้นยังพบห่วงเหล็กขึ้นสนิมสำหรับใส่ขานักโทษ ซึ่งขุดได้ภายในคุกด้วย สถานที่ สิบสาม มีชื่อว่าตโปทาราม หรือตโปวัน แปลว่าสายธารน้ำร้อนที่ไหลมาจากใต้ภูเขาเวภาระ สถานที่ทำสังคายนา ชาวฮินดูเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ จึงพากันมาอาบไม่ขาดสาย ในสมัยพุทธกาลบ่อน้ำแห่งนี้เป็นจุดที่พระสงฆ์และประชาชนทั่วไปใช้เป็นสถานที่อาบน้ำ แม้กระทั่งพระเจ้าพิมพิสารเองก็เสด็จมาสรงสนานเป็นบางครั้งนะคะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งพระองค์ก็เสด็จมาแต่ก็มีพระสงฆ์หลายรูปกำลังอาบอยู่ พระองค์ก็ทรงรอจนประตูเมืองปิด พระองค์ไม่สามารถเข้าเมืองได้ ทำให้ต้องบรรทมนอกพระนคร ต่อมาจึงได้เล่าเหตุการณ์ให้พระศาสดาทราบ พระพุทธองค์จึงได้บัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุอาบน้ำก่อนครบ สิบห้า วัน ต่อมาเมื่อพระพุทธศาสนาเริ่มเสื่อมจากอินเดีย ชาวฮินดูตระกูลหนึ่งในเมืองราชคฤห์จึงได้เข้ายึดครองบ่อน้ำร้อนนี้ และต่อมาก็ได้สร้างเป็นเทวาลัยครอบครองตโปทาราม แล้วก็ได้ดัดแปลงทางเดินของน้ำเสียใหม่ โดยนำแท่งหินเจาะรูเป็นศิวลึง เหมือนปืนใหญ่มาวางไว้หลายแห่ง และให้ธารน้ำร้อนไหลผ่าน ถือว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกลายเป็นการแบ่งชนชั้นในการอาบน้ำ โดยคนวรรณะสูงจะอาบส่วนบน ส่วนวรรณะต่ำอาบชั้นล่าง ดังนั้นสภาพปัจจุบันนะคะ จึงคลาคล่ำไปด้วยฝูงชนชาวฮินดู ตั้งแต่เช้าจดเย็นที่มาอาบน้ำล้างบาปตามความเชื่อ ด้านหน้าของตโปทารามก็วางขายสิ่งของที่สำหรับบูชาค่ะ สถานที่ สิบสี่ ก็คือวัดเวฬุวันมหาวิหารนะคะ คำว่าเวฬุวันแปลว่าสวนไม้ไผ่ สถานที่แห่งนี้เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ที่พระเจ้าพิมพิสารได้มอบถวายแด่พระพุทธเจ้า พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ หลังจากได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ต่อมาก็ได้บรรลุพระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคล การถวายทานครั้งนี้ทำให้เหล่าเปรตชน ซึ่งเป็นพระญาติของพระเจ้าพิมพิสารในอดีต ได้รับบุญกุศลอย่างมาก เรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่สำคัญสำคัญที่ปรากฏชัดให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ ที่อยู่รอบๆเมืองราชคฤห์เนี่ยยังไม่จบนะคะ ยังมีต่ออีก แต่สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วค่ะ ก็คงจะต้องรับฟังต่อในครั้งหน้านะคะ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ